และลำดับที่ 8 นะคะ บ้านโนนสาย หมู่ที่ 9 ตำบลบุสูงนะคะ อันนี้ขอให้ทุกท่านนะคะทั้งแต่ละหมู่บ้านนายอำเภอได้อ่านสารและมอบประกาศเกียรติคุณนะคะ ให้กับกม.เสร็จแล้วนะคะ
ฝากบอกฝากกล่าวฝากบอกกล่าว กับพี่
ค่ะขออนุญาต ซักซ้อมนะคะ หลังจากเสร็จพิธีนะคะ
ยุทธจันโอชา นายกรัฐมนตรี เนื่องในโอกาสวันคณะกรรมการหมู่บ้านประจำปีพุทธศักราช 2564
ขอเรียนเชิญค่ะ คนยางค่ะ ลำดับที่ 3 บ้านหนองสิมหมู่ที่ 12 ตำบลบ่อแก้ว ลำดับที่ 4 บ้านดวนใหญ่หมู่ที่ 11 ตำบลดวนใหญ่ค่ะ ลำดับที่ 5 บ้านนากกเขียบหมู่ที่ 11 ตำบลธาตุค่ะ
วันที่ 20 มีนาคมของทุกปีเป็นวันอสมแห่งชาติ เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจและส่งเสริมให้อสมได้รวมพลังสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่ประชาชนชาวไทย และได้ดำเนินการจัดเห็นได้จัดงานวันอสมแห่งชาติ ร่วมกับวันกม วันอพปร ขึ้นในวันที่ 16 มีนาคม พ.ศ. 2564 เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับ
ก็คือเรื่องว่าพี่น้องประชาชนจะให้ความสำคัญ ในการดำเนินการเรื่องนี้เท่าไหร่ โดยเฉพาะพื้นที่ที่เข้าดำเนินการได้ร่วมมือกันนะครับในการพิจารณาใช้พื้นที่ของแต่ละตำบลในการสร้างบ่อบำบัดสิ่งปฏิกูลซึ่งท้องถิ่นจะดำเนินการให้นะครับ ซึ่งเราก็ เชื่อมั่นว่าน่าจะครบทุกตำบลนะครับ ฉะนั้นเรื่องของอุบัติเหตุ พวกเราก็ต้องร่วมมือกันนะครับ สิ่งที่เราร่วมกันวันนี้ก็คือ
ต่อนางจิดาภาแก้วกุลรพสตธาตุอสมที่ท่านทราบท่านไปยืนรอข้างเวทีเลยค่ะ ท่านที่ได้รับนะคะ สาขาที่2นะคะ สาขาการส่งเสริมสุขภาพ นายอุทัยสาอุดรพสตบ่อแก้วค่ะ เรียนข้างล่างได้นะคะ สาขาที่ 8 สาขาการป้องกันแรกเป็นกมช่วงที่ 2 เป็นอพรและช่วงนี้เป็นอสมขอเรียนเชิญอสมที่รับใบประกาศค่ะ ประจำที่ตำบล อันท้ายแล้วเหรอขอลงมาตำบลเดี๋ยวค่อยเบิงเนาะ อันนี้เป็นพิธีเปิดนะคะอย่าเพิ่งหมุนเด้อค่ะ อันท่านหัวหน้าส่วนที่อันจับไว้นะ <laughs> ออกบาสลองในแผดข่อยถอยบัดนี้ โอ้ต้องเอาบันไดออกโอเค ท่านรองนายแพทย์เข้าไปใกล้ๆ ท่านปอใหญ่ขึ้นข้างบนไหมคะ จะได้มองเห็น ท่านพัฒนาการตอนนี้สละชีพแล้ว <laughs> มันเป็นยังดอกคุณหมอหน่อยยังดำเลยนี่คนงามต้องงามดำปื่อๆเลยค่ะ พร้อมหรือยังคะ พวกเราพร้อมหรือยังคะ โอ้ยไปเก็บบักพีกับประเดตากแดดปั้นหนีเพื่อนนะผู้บางคนเป็นดาอย่าดาข่อยผู้เดียวเด้อ อันนี้โคกกับโคกอีหยังโคกทองคำ โคกแดงสะแม่หัวแดงจึงคืงเอาโหลดพี่น้องเอ้ย <laughs> ท่านผอ.นครศรีมีความสุขมากคนเพนได้ยื่นไก่โคก <laughs> เอาเลยใช่ไหมคะท่าน เอาท่านนายเอาสากไปให้นายทีละเฮ้ย ให้เราตั้ม เดี๋ยวยังไม่ได้นับนะคะ โชว์ก่อนค่ะนายกสากขึ้นเอาไปมันขึ้นจะบ้างนาสิค่ะ คุณนายกผู้ด้วยค่ะทีมงานยกผู้ด้วยค่ะยกผู้ยกผู้หิน กับ ที่ทำการปกครองอำเภอวังหินสำนักงาน ปศุสัตว์นะคะอำเภอวังหินองค์การและสถานีตำรวจภูธรวังหินค่ะอันนี้ลงนามแล้วนะคะการทำงานร่วมกันไม่ใช่หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งนะคะทุกท่านมีส่วนร่วมตั้งแต่คณะกรรม
ยืนอยู่ข้างหลัง
ค่ะ
เชิญด้วยดีครับเชิญด้านตรงนี้ครับ ยืนด้วยกันเอาใหม่เอาใหม่
เชิญผู้นำออกช่องเจ็ดครับวันนี้ออกช่องเจ็ด ระวังระวังระวังคุณกันคุณนายครับ
ด้วยกันครับครับครับโอเคครับ
อันนั้นเป็นของ อนุญาตครับ
ดีครับ
น้องๆโรงเรียนนครศรี